โอ้โหสาวๆมีขนมเพียบเลย ของเมลิซ่าทั้งหมดเป็นช็อกโกแลต นี่มันสุดยอดมาก ไหนดูซิเธอจะกินอะไร อืม มันต้องอร่อยมากแน่ๆ แต่เธอมั่นใจว่าจะจัดการได้หมดนะ แน่นอน ใช่แล้ว ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่าช็อกโกแลตอีกแล้วล่ะ ฮะ ไม่มีทางหรอกหมากฝรั่งอร่อยกว่าตั้งเยอะ มีตั้งมากมายเลย ทีนี้ต้องเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ย นี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งของหมากฝรั่ง เพราะว่ามันเลอะหลังจากเป่าลูกโป่งอะ ช็อกโกแลตไม่มีข้อเสียหรอกนะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆ ฉันสามารถกินได้โดยไม่หยุด วิเศษไปเลย หยุดไม่ได้แล้ว กินได้อีกกินได้อีก อีกอันหนึ่ง กินได้มากกว่านี้ อืม มีอะไรเหรอจูดี้ อย่าโยนห่อขนมใส่ฉันได้ไหมสกปรกไปหมดแล้ว มันเกิดขึ้นได้ ได้เวลากินช็อกโกแลตแท่ง ฉันมีไอเดียดีๆ มาทำแซนด์วิชช็อกโกแลตกันเถอะ เพิ่มลูกกวาดช็อกโกแลตด้วย และนี่ ฉันใส่ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน ทีนี้ก็มาลองกันเถอะ แล้วมันอร่อยมากๆเลย ดูสิ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แสนอร่อย สุดยอด โอ้โห
Wow.
นี่คือหมากฝรั่งที่เจ๋งที่สุด อยากลองแล้วแล้วแล้ว ข้างในมีตั้งหลายชิ้นแน่ มันทำให้ฉันนึกถึงฟันขาวๆเหมือนกับดาราฮอลลีวูด เป็นไงล่ะ เมลิซ่า ฟันของเธอสีน้ำตาลเพราะว่าช็อกโกแลตนะ น่าขยะแขยง แล้วจะลองอะไรอีกดีนะ เมลิซ่าให้เราดูซิ นึกออกแล้ว เอาช็อกโกแลตทั้งหมดมารวมกัน แล้วจากนั้นก็ โรยมินิโอริโอ เอาค้อนออกมา แล้วก็ทุบให้แหลก อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น นี่ หยุดนะ ภูเขาหมากฝรั่งของฉันกำลังทลาย เธอคิดทำอะไรเมลิซ่า เออ มันพังหมดแล้ว เรียบร้อย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือช็อกโกแลตชิพ เออ เราไม่ต้องการสิ่งนี้ นี่ไงเพียบเลย
Wow.
ช็อกโกแลตเข้มข้นมาลองกัน อร่อยมาก นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันจะกินให้หมดเลย อร่อยจัง หยุดกินไม่ได้แล้ว เอ้ย ดูเหมือนว่าฉันจะกินมากเกินไป ห้ามกินมากแบบนั้นนะ เอาล่ะ กลับมาที่หมากฝรั่งของฉันดีกว่า เรียกฮับบ้าบ้าบ้าออกมา จากนั้นเอาหมากฝรั่งกลมๆมารวมกัน เยี่ยม ต่อไปก็ใช้ไม้รีด ใช่แล้วแบบนี้แหละ ดูสิผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง จากนั้นเอาเจลลี่หมากฝรั่งมา บีบที่หมากฝรั่ง เจ๋งจัง ใช่แล้ว จากนั้นก็โรยหมากฝรั่งผงด้วย แล้วก็ม้วน เราจะได้หมากฝรั่งโรลเหลือแค่ลอง โห อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ วิเศษ โอ้ อยากรู้จังว่าจะมาเป็นลูกโป่งแบบไหน ตอนนี้แหละ ใหญ่มาก โอ้ย มันแตกอีกแล้ว แต่ว่ามันใหญ่มากจริงๆโทษทีนะเมลิซ่า เอาล่ะ ครั้งนี้เมลิซ่าได้เครื่องกดมอลทีเซอร์ส ส่วนจูดี้ได้ตู้เย็น ข้างในมีอะไรนะ น่าสนใจ แต่ว่าเมลิซ่าจะได้ลองก่อน เมื่อไหร่นะ งั้นมาดูกัน แต่ฉันต้องการเหรียญนะ โอ้ มีอยู่เหรียญหนึ่ง ใส่เข้าไปในเครื่อง หมุนหมุนหมุน และเราก็ได้มอลทีเซอร์มาชิ้นหนึ่ง สุดยอดเลย มันอร่อยมากๆ ใช่ อยากกินอีกนะ เออแต่ว่าปัญหาก็คือฉันไม่มีเหรียญแล้วอะ ส่วนฉันไม่ต้องใช้เหรียญ มาดูกันว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ว้าว ในนี้มีหมากฝรั่งเพียบเลยอะ เจ๋งจัง แต่จะทำยังไงกับทั้งหมดนี้ดีนะ เมลิซ่าไม่ต้องอิจฉานะ ลองก่อนดีกว่า โอ้ อร่อยจังเลย โอ้ แล้วหมากฝรั่งอยู่ไหนหมดอะเมลิซ่า แต่ว่าเธอชอบช็อกโกแลตมากกว่านี่นา เออโอ้โดนจับได้แล้ว แต่หมากฝรั่งก็อร่อยเหมือนกันนะ จูดี้อย่าโมโหสิ ถึงเวลาที่ฉันต้อง เออ ไปแล้ว เป่าลูกโป่ง อ๋อเครื่องกดมอลทีเซอร์เป็นของฉันแล้ว เปิดฝาครอบออกดีกว่า อืม ช็อกโกแลตทั้งหมดเป็นของฉัน สุดยอด โอ้โห จูดี้ได้ฮับบ้าบับบ้าขนาดยักษ์ ส่วนเมลิซ่าก็มีช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ของใครจะดีกว่ากันนะ เรามาเริ่มจากเมลิซ่า ลองหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตแล้วเข้า ดูน่าสนใจมากๆ ได้ได้ได้ มาลองกันเถอะ นี่มันอร่อยเหลือเชื่อ ฉันชอบมากๆเลย อยากกินหมากฝรั่งทั้งหมด เอาละเอาละ เอาปลายหมากฝรั่งมา และจากนั้นก็เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ใช่แล้ว แล้วก็กินทั้งหมดพร้อมๆกัน เจ๋งจังเลยอะอร่อยมาก ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ เมลิซ่าเป็นอะไรไปอะช่างเถอะ อย่าไปสนใจดีกว่า มากินหมากฝรั่งกันเถอะ มันใหญ่มาก โอ้ น่ากินจังเลยลองแล้วนะ อร่อยสุดๆเลย ฉันต้องกินหมากฝรั่งให้เร็วกว่าเมลิซ่า โอ้โหมีการแข่งขัน งั้นก็เราเข้าทุกคน ใครจะทำได้เสร็จก่อนนะจูดี้เป็นผู้นำตามมาด้วยเมลิซ่า เวลาจะหมดแล้ว มาเป่าลูกโป่งกันเถอะ หืม ก็ได้ เอาล่ะใครจะเป่าลูกโป่งได้ใหญ่กว่ากันนะ ลูกโป่งใหญ่มาก โอ้โห อุ๊ย ลูกโป่งระเบิดในเวลาเดียวกันงั้นมิตรภาพก็ชนะ ถ้าเธอชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย